เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปเกี่ยวกับเรื่องตราสารหนี้นะครับ ตราสารหนี้ก็คือการที่เราเนี่ยให้เงินคนอื่นยืม โดยที่เราเนี่ยมีระยะเวลาในการคืน ถ้านึกภาพง่ายๆก็คือการฝากเงินประจำหรือว่าฝากเงินในธนาคารออมสิน เหมือนจับฉลากในธนาคารออมสิน แล้วใครล่ะที่เป็นคนที่มายืมเงินเรา คนที่จะออกเงินตราสารหนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะเป็นคนออกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นรัฐบาล รัฐวิสาหกิจ ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารหรือว่าบริษัทเอกชน และความเสี่ยงของตราสารหนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับผู้ที่มายืมเงินเราด้วย ถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยก็คงจะปลอดภัย แต่ถ้าเป็นบริษัทเน่าๆเนี่ยแล้วเขามายืมเงินเราเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงกว่านั่นเองนะครับ ความเสี่ยงของผู้ที่มายืมเงินเราเนี่ยเขาเรียกว่า credit rating แล้วจะแนะนำเนี่ยให้ซื้อตราสารหนี้นะครับในระดับ A ขึ้นไป ถ้าขึ้นต้นด้วย B หรือว่าไม่มี rating แล้วเนี่ยเราก็ควรจะถอยห่างนะครับ ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยมันเนี่ยอาจจะสูงกว่า แต่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้เงินคืนเหมือนที่เป็นข่าวนะครับ แล้วก็ถ้าเราซื้อตราสารหนี้ไปแล้วเนี่ยแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เงินคืนล่ะคำตอบก็คือเมื่อเราครบกำหนดนะครับ ก็จะมีระยะเวลา 1 ปี 3 ปี หรือว่าอาจจะเป็น 5 ปีนะครับ ถ้าตราสารหนี้เนี่ยที่เป็นระยะสั้นแล้วก็รัฐบาลออกให้นะครับ จะเรียกว่าตั๋วเงินคลัง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Treasury Bill ถ้าออกโดยบริษัทที่เป็นเอกชนนะครับ เรียกว่าตั๋วแลกเงิน Promissory Note หรือ Bill Exchange ที่เขาบอกว่าเบี้ยวหนี้ BE ก็คือบริษัทที่กู้เงินในระยะสั้น แล้วก็เขาเนี่ยไม่มีเงินจ่ายคืนเงินต้นนั่นเองนะครับ ตราสารหนี้ระยะยาวที่เกิน 1 ปี ถ้ารัฐเป็นคนออกให้เรานะครับ เรียกว่าพันธบัตร Treasury Bond ถ้าออกโดยเอกชนนะครับ เรียกว่าหุ้นกู้ Corporate Bond ข้อดีของตราสารหนี้นะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยจะมากกว่าเงินฝาก ดอกเบี้ยเนี่ยจะมากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับคนที่เขายืมไปแล้วนะครับ จะคืนเงินต้นให้กับเราเนี่ยเมื่อไหร่ แล้วนั่นเป็นความเสี่ยงของผู้ที่ให้ยืมนะครับ ถ้าระยะเนี่ยยิ่งยาว ดอกเบี้ยก็จะยิ่งมากนั่นเองนะครับ ผู้ยืมยิ่งเสี่ยง ดอกเบี้ยก็ยิ่งมาก มีคนถามว่าถ้าเราจะถอนเงินคืนเนี่ยแล้วเรากำหนดระยะเวลาได้หรือเปล่าทำได้ไหม ถ้าเราไม่ครบอายุหรือว่าครบสัญญานะครับ 1 ปี 3 ปี หรือว่า 5 ปีนะครับ เราไม่ได้เงินคืนเนาะยกเว้นว่าเราเนี่ยจะขายตราสารหนี้เนี่ยให้กับตลาดรอง ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วนะครับ ตลาดรองเนี่ยที่ขายตราสารหนี้เนี่ยจะมีแต่สถาบันที่เป็นธนาคารที่เป็นกองทุน หรือว่าเป็นบริษัทหลักทรัพย์ แล้วก็ไม่มีนักลงทุนที่เป็นรายย่อยเหมือนกับตลาดหุ้นของเรานะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเราเนี่ยอยากลงทุนในตราสารหนี้ และเราเนี่ยอยากถอนเมื่อไหร่ก็ได้ เราเนี่ยก็สามารถลงทุนกองทุนรวมในตราสารหนี้ แต่เราก็ต้องยอมรับด้วยนะครับว่าราคาของกองทุนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามตลาดนะครับ ในแต่ละวันแล้วเนี่ยราคาผันผวนเราก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะขาดทุนได้ กองทุนรวมที่เป็นตราสารหนี้แบบระยะสั้น ก็จะมีความผันผวนที่น้อยกว่า และก็มีโอกาสขาดทุนน้อยกว่ากองทุนที่เป็นกองทุนรวมแบบระยะยาว และผลตอบแทนที่เราคาดหวังเนี่ยก็จะน้อยกว่า แล้วถ้ากองทุนรวมของตราสารหนี้ไหนเนี่ยที่ให้ผลตอบแทนมากๆ ก็ในกองทุนนั้นนะครับอาจจะมี บริษัทที่เป็นเอกชนเนี่ยในกองทุนนั้นเนี่ยมาก รู้แบบนี้แล้วก็อาจจะลงทุนในหุ้นกู้แบบระมัดระวังนะครับ ข้อมูลนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่คุณรักแล้วก็ตัวของคุณเองนะครับ สวัสดีครับ